นะก็เดี๋ยวจะไปประชุมกันทางมูลนิธิต้องไปประชุมกันแล้วว่าจะเอาอย่างไรจะยกเลิกโครงการที่ทำถนนหรือโครงการที่ต้องทำห้องน้ำทำที่นอนให้ทหาร
กี่นาทีอะชั่วโมง2 ชั่วโมงป่ะ น่าจะ2ใช่ไหม
นะเพื่อให้แมทกับค่าใช้จ่ายแล้วไม่เปิดบริจาคเพิ่มหรือเราจะเปิดบริจาคเพื่อ ให้เอาเงินไปสร้างตรงนั้นให้จบ ก็มี2ทางเลือกเดี๋ยวต้องไปประชุมกันว่าจะยกเลิก โครงการช่วยทหารบางส่วนช่วยตำรวจบางส่วนออก หรือเราจะเดินเปิดบริจาคเพื่อมาสมทบให้ครบเท่านั้นเองครับ
หมายถึงว่าอาจจะมีการเปิดรับบริจาคในส่วนที่จำเป็นต่อภารกิจที่ค้างอยู่ใช่ไหม
ถูกต้องครับ ต้องคุยก่อนแต่อันนี้อย่างนี้ผมยังไม่สรุปตรงนี้นะต้องขออนุญาตคุยก่อนถ้าเราคุยกับทหารแล้วทหารบอกว่ายังไหว พี่ไม่เป็นไรหรอก ก็ยกเลิก ครับก็เดี๋ยวลองถามสอบถามจากหน้างานด้วยครับว่ายังไง ครับ
พอดีที่ทำเนียบรัฐบาลนะครับนักข่าวก็ถามคุณธรรมนัสว่าใน ข้อบังคับข้อ 39 เนี่ยครับ คุณธรรมนัสบอกว่าไม่ทราบเรื่องว่า ยกผลประโยชน์ให้กับทาง
ถูกต้องครับก็ผมไม่ได้แจ้งแกแล้วก็ไม่ได้คุยกับแกคุยกับเจ้าหน้าที่มูลนิธิครับ ตอบแล้วครับ
ในประเด็นเรื่องของเงินบริจาคทั้งหมดนะคะพี่กันพร้อมให้กับหน่วยตรวจสอบในการเข้ามาตรวจสอบเรื่องเส้นเงินต่างๆหรือว่ายังไง
ยินดีครับยินดีครับเดี๋ยวผมจะไปร้องให้ตรวจสอบมูลนิธิกันจอมพลังช่วยสู้เองเลยครับบ่าย 2นี้ที่กระทรวงมหาดไทย
นอกเหนือจากมหาดไทยแล้วอะค่ะจะมีแบบไปให้ทางหน่วยตรวจสอบอย่างปปงหรืออะไรมาช่วยตรวจสอบเรื่องนี้
ยินดีครับผมยินดีทั้งหมด ยินดีครับทุกหน่วยงาน นะผมเชื่อว่าจะได้เป็นบรรทัดฐานของหลายมูลนิธิเลย วันนี้ยืนยันเลยเราไม่มีการกดเงินสดแล้วนี่ครับ ขออนุญาตท่านประธานนะ โอเค อันนี้ก็คือเนี่ยบินเห็นไหมครับนะข้อมูลเนี่ยตู้คอนเทนเนอร์เท่าไหร่นะเรามีการประกบ สลิปนะครับสัตว์ซื้ออะไรมีสรุปประกบสลิปนะครับ อันนี้ มีเอกสารประกบมีภาพประกบนะครับนี่คือเอกสารที่เราทำ นะผมเชื่อผมมั่นใจว่า เรา ทำชัดเจน นะครับผมเชื่อว่าเราทำชัดเจนนะหยิบมาอันไหนก็ชัดเจน นะครับ นี่นะ ชัดเจนนะครับ
ไม่ใช่ ตรวจแล้วก็ตรวจจดทะเบียนจดอะไรจดมูลนิธิถูกต้องแค่นี้ไม่ได้ตรวจหาใครไง มันไปทำอะไรอ่ะ
อย่างที่ทุกคนเห็นนะครับ
เพื่อ
มี โอเคมีอะไรเรื่องอื่นที่ห่วงไหมครับเรื่องของราคาของเรื่องของอะไรมีคนประเด็นนั้นไหมครับ นะ มีไหมครับ